ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าพ่อมึงไม่ได้โทรมาหากูอ่ะ ไม่อ่ะ ไม่เจอพ่อเหรอ อ๋อ ไม่มี ไม่มี เบอร์พ่อไม่มีในโทรศัพท์พี่น่ะ เออ แต่ว่า
โอ้ ไม่มีเบอร์พ่อได้ไง ทำอะไรไป
รู้จักแต่เบอร์เมียอย่างเดียวแหละกูอะ เผลอๆ บางทีก็ลืมเบอร์เมียก็มี
ลืมเบอร์เมียหัวแตกแน่
ครบไหมอ่ะ ทำไมมันน้อยจัง
กี่ลูกทั้งหมด 24 ลูกครบแล้ว
24
ครบแล้ว
นี่ 24 เองเหรอ
ครับ
อ๋อ ดูคิดว่า 10 ลูก
คิดว่า 10 อะไรแถวนี้แค่นี้ ผอ. สาม
ผอ. เอากี่โล
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่สาม
อ๋อ ลูกใหญ่สาม
ต้องเขียนชื่อไหมเจ๊ ต้องเขียนชื่อไหม
แต่ถ้าพี่
ลูกใหญ่ที่ว่าเขานี่คือแค่ 2 โลกว่านะ มีของเราในใหญ่สุดคนเดียว
เออ
ถ้าจะแยก ถ้าแยกต้องกลับไปแยกที่นู่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหิ้วกลับไปลำบากครับ รวมมันก็กลับแยกที่รถครับ จะแยกง่ายทีเดียวครับ
เดี๋ยวเราไปแยกที่นู่นว่าใครจะเอาลูกไหน
ไอ้มันหล่นเหรอ มันแตก
เนี่ยครับ ไม่ครับ ขั้วมันหักเฉยๆ ครับ
ขั้วมันหัก
รับแล้วกระแทกไอ้ตอนลงมา มันกลิ้งลงมา
ไม่เป็นไรหรอก อย่างเจ๊ว่าเมื่อกี้ไม่ได้กินขั้วหรอก กินลูกมัน
สวยเลย 2.5
วันหลังจะลองกินขั้วดู
2.5 สวย เนี่ยชอบเลย 2.5
ก็แทบอยากจะกินทั้งเปลือกทั้งขั้วมาเลยเนี่ย ดูแล้วอะ
กินได้ ผมจะบอกวิธีสูตรเขานะ ถ้าว่าทุเรียนไร้สารพิษไปเนี่ยนะ ไปถึงก็หั่นๆ แล้วก็ต้มใส่เนื้อหมู โอ้โห สุดยอด
ออร์แกนิกใช่ไหมคะ
ออร์แกนิก กิน
ทุเรียนป่าละอูออร์แกนิก
ครับผม
ก็ให้เขา
จดยัง ไปจดที่บ้านเหรอ อ่ะปะ
ที่บ้านก็ได้
จดที่บ้านก็ได้ พอยกขึ้นรถก็จดทีละลูก
เออ เพราะว่าเดี๋ยวมันหายกลางทาง
ใช่ เผื่อรถเลิศผุ
อันนี้ของเราลูกนี้เอาไว้บนสุดเลยนะ ทะนุถนอม
นี่ลูกดำๆ มีสองลูก
เออเนี่ยของเราอันเนี้ยที่ว่า
นี่จะกินเนาะนี่
แล้วลุงมาตรงไหนอ่ะ ลุงเดินมาเหรอคะ
ครับผม มารถเครื่อง
มอไซค์ข้ามฟากมาฝั่งนี้เลย
ข้ามมาตรงไหน
ก็เนี่ยเขาสองคนน่ะ
ลำธารน่ะเหรอ
เขาลงไอ้นี่มาเลย เขาลงอย่างนี้มาเลย
เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวให้เข้าทางนู้นน่ะ ทำทาง
เนี่ยทางนี้ก็มาได้เจ๊เนี่ย ทางเนี้ยผมทำทางมาถึงไร่แล้ว
อันนี้นี่คือยังออกไปได้อีกใช่ไหม
ได้ ได้ ทีนี้บอกฟ้า ไอ้ฟ้ามากับพี่ให้มาทางนี้เดี๋ยวไม่มากัน
เดี๋ยวก็ต้องมา
ป่าทุเรียนนี่ยังเอาออกไปได้อีกใช่ไหม
ได้
โอ้ คนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
คนเดียวที่ผมเนี่ยชายขาวนู่นน่ะ
โอ้โห
แล้วก็ลงไปนู่นน่ะ
เก็บมาใช่ไหม
มีเมียคนเดียวนะ โอ้โห
ใคร ดีเนาะ เขาให้ที่เนาะ ทำไมเราถึงไม่ได้ที่
ให้ทำ
ไม่ใช่พี่ ต้องได้ผัวกะเหรี่ยง
อุ้ย เขาให้คนที่มีเป็นกะเหรี่ยงเท่านั้นใช่ไหม
ที่ของโครงการพระราชดำริ
อ๋อ
มีเพิ่ม
สมมติว่าถ้าในหลวงไม่ให้กะเหรี่ยงก็ไม่มีที่อยู่
ในหลวงรอเก้าท่านให้
ใช่ในหลวงเป็นท่านเป็นประเสริฐอะประเสริฐที่สุดอะ
อืม
ไม่ใช่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ในหลวงกะเหรี่ยงอยู่ตามเนี้ยมันเป็นโครงการหลวงทั้งนั้นแหละพระราชดำริครับ
เราเดินไป
โอ้โหแข็งแรงกันมากสองคน
อ๋ออย่างนี้เองถึงมีเมียหลายคนได้
ใช่นู่นแบกมาแล้ว
แบกได้พี่
ไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วกลับบ้าน
แบกเมียเนี่ยสองคนยังไหวเลย
เดี๋ยวจะให้ส่องทาง
หลบหลบ
ที่มาแสนจะยากลำบาก ต้องข้ามน้ำมานะคะ ข้ามลำธาร
เราเดินเอาเฉพาะเอาตัวเองนี่จะไหวละ
ไปข้ามแม่น้ำได้อีกแล้วล่ะข้ามแม่น้ำมันแค่ข้ามแม่น้ำอีกแล้วใช่ไหมพี่จิ๋ม
ที่ภูเขานะคะ เทือกเขา เทือกเขาอะไรนะ เทือกเขาบรรทัดใช่ไหมเทือกเขาบรรทัด แนวกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่านะคะ ก็เป็นทุเรียนป่าละอูออร์แกนิก เป็นสวนคนที่รู้จักนะคะ นี่ขับรถมาจากชลบุรีเลยทั้งหมดเกือบ6 ชั่วโมง มาจนถึงป่าละอูลำบากมาก แต่ก็อยากกินทุเรียนอร่อยเนาะปีละครั้ง ก็มากัน
เอ้ยบอกมันจับมาด้วยนะ
เนี่ยค่ะ
ไปจ้ะ
ไม่งั้นพี่ต้องไอ้นี่แล้วแหละ ถอดรองเท้าเดินเอาดีกว่าปลอดภัย แล้วก็ไปสะบัดให้แห้งตรงนั้นน่ะน่าจะได้อยู่
ถือมาไหนวะอันนี้แบบนี้
ไม่งั้นก็เนี่ยค่ะขึ้นแนวเตี้ยเลยเพราะว่าพื้นหนาอยู่มันน่าจะไม่เปียกนะ เนี่ยเกาะหนูไปเนี่ยขึ้นทางเนี้ย
นี่เหรอไปนี่เหรอทางเนี้ยเหรอ
เนี่ยใช่ค่ะ
อ่ะเชิญรีบไปก่อนเลยรีบไป
หนูก็จะลงน้ำเลย
หนูลุยได้
เพราะว่าหนูใส่อันนี้มา เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ ป่าละอูที่ว่าโดนพายุพัดแล้วก็ช้างถล่มต้นทุเรียนก็ยังมีให้เรา
ผมพอบายๆก็ไม่มี
นี่
ทำอะไรแล้ว
ทางมาต้องข้ามลำธารแบบนี้เลยนะคะ ไม่ลื่นค่ะ เดินเดินตรงเนี้ย มันจะ
ค่อยๆเจ๊ค่อยๆนะเจ๊
มันจะไม่สูง ตรงเนี้ยมันสูง ตรงนี้สูงและไม่แน่น
มาทางหินมาทางหิน
จะขึ้นฝั่งนี้ไหมจริง ๆอ่ะถอดแล้วเดินอย่างเงี้ยคือเรียบมากตรงเนี้ย
นี่
ก็ถือรองเท้าเอา มา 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 มานี่ มานี่ มา มา มานี่มา เดี๋ยวหนูจับให้
ทางนี้มันเรียบกว่าทางนู้นอีกนะ อันนี้เสีย
อ่ะ มาตรงนี้ มาตรงนี้ค่ะ
มอไซค์ลุง
อ่ะ
นั่นน่ะ ซ้อนมอไซค์ลุง
ไม่เอาบอก เดี๋ยวลุง เดี๋ยวลุง
ไปโน่นค่ะ เดี๋ยวหนูเดินไป
เรียบอยู่
อยู่คนเดียว ลูกเต้ามันก็ไม่ได้อยู่กับเรา
ค่ะ
ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง
เออ ล้ม เนี่ย ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้
นี่นะ
ลงให้เต็มเท้านะ
เจ็บข้อเท้า ขี่ลงไปในรูนะ
อ๋อ โอ้ย ระวังค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เจ็บ เจ็บ เจ็บข้อเท้าอยู่เลย
เนี่ย มา เนี่ย เทือกเขาบรรทัดนะคะเนี่ย นี่ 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 นี่
ลงในรูข้อเท้าเจ็บอยู่เลย
ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ป่าละอู
แต่กำลังถ่าย
นี่คือ
เดินไปเร็วเชียว
ทางเดินแบบทุลักทุเล มาหาซื้อทุเรียนยันสวนนะคะ ก็เดินกันมาแบบสู้ นู่นค่ะ เจ้าของสวนเดินขี่มอไซค์ไปแล้วค่ะ พวกเราคนกรุง เนี่ยค่ะ เดินขาพลิกขาคว่ำขาหงายมาเลย <laughs> โดนยุงกัดก็โดน เนี่ยนะคะ ลงทุนมากต่อการเก็บทุเรียน ได้ไปเกือบ 30 ลูกนะคะ เดี๋ยวพอไปถึงอีก น่าจะประมาณอีก 1 วันก็จะผ่าให้ดูว่าทุเรียนป่าละอูเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะ อร่อยที่แน่ๆ อร่อยแน่นอนค่ะ แต่ว่าเนื้อเขาจะเยอะ แบบหมอนทองจันทบุรี หมอนทองระยองไหม ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าดูจากต้น ต้นเขาก็จะผอมๆ ลูกเขาก็จะเพียงเพรียวๆ โอ้ย เหนื่อย มีลำธารตลอดเส้นทางนะคะ
เมื่อกี้เรามาตรงนี้ อ๋อ อ๋อ แต่ลืมไปว่าตะกี้
เนี่ยค่ะ นี่ มีลำธารอีกรอบนึงค่ะ
แต่เราไปได้
ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามเขา เนี่ยค่ะเนี่ย มาตรงนี้ นี่นี่ เดินเดินตรงนี้เลยค่ะ เดินเดินตรงที่มันเรียบๆเนี่ย ตรงเรียบๆตรงนี้เลย นี่นี่ตรงกลางเลย พี่เกิ้ลเนี่ย มาตรงนี้เลยเนี่ย ตรงร่องดูมือหนู เดินเหยียบมาตรงนี้เลย ตรงนี้ไม่มีน้ำ
ได้ไหม ได้แล้ว
นี่ เหยียบ
แล้วก็เหยียบหิน
เห็นไหม เห็นนะ อย่าพึ่งนะ
ค่ะ
เย็น เย็น เย็น
นี่นี่ เหยียบอันเล็กนี่ได้
ไป
ค่ะ
โอ้ย โอ้ย
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไป นี่
เอาเอิง เอิงก็เอิง เอิง
นี่ค่ะ ต้นทุเรียน โดน
ขึ้นมอครับ
ตายแล้ว อยู่ที่นู่นขึ้นจะตึก
เดี๋ยวไปแบ่งทุเรียนกันแล้วค่ะ เดี๋ยวขี่รถไปแล้ว
สวนนี้มันตาย
ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไป
มารอบก่อนเต็มเลย
ขึ้นซาเล้งกันไป
มันตาย
นี่
ตายอยู่ต้น
อ๋อ
นี่ไง คันนั้นขึ้นได้ไหม สามคน เท่าเดิมไหม
นี่ไง แล้วเขาไม่มา
ไม่ได้แล้ว
ตัดลูกมันเหรอ
ทิ้งได้ไหม เราจะได้เก็บลูกมันไปเลย เราทิ้งยัง
เดี๋ยวข้อหารักทรัพย์
นั่นไง
ขอบคุณนะคะ ลูกเตี้ยๆ เนี่ย ไปก่อนค่ะ
เออ ใช่ เอาเลยเนี่ย
ระวัง
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูต้นทาง